สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์น้อยนะครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางของอาจารย์แล้วก็แสดงความดีใจกับอาจารย์ด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ถูกเมื่อกี้งวดแล้วนี่อาจารย์
โอ้ นับหลงเลย
ถูกจนนับหลงแล้วอาจารย์เนาะเดี๋ยวอาจารย์
กี่งวดเนาะนึก
เอาหลักเราหลักฐาน
ไม่ออก
FC ดูหน่อยอาจารย์โชว์โชว์ให้
อ่า
FC ดูหน่อยไหนอาจารย์โอ้ศูนย์เจ็ด
อืม เด็ก
สามศูนย์เจ็ดอันนี้ให้แต่ต่องวดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ต้องงวด
ทะเบียนรถนี่หกสามศูนย์เจ็ดมาตรงๆเลย
มาฝันก่อนหวยออกวันหนึ่ง ฝันว่าขี่รถตกคลอง
ครับ
ก็เลยว่าโอ้พอดีแหละ เลขเรามีอยู่
มี 07 เนาะค่ะ
สามหกมีศูนย์เจ็ดอยู่
ก็
เออ
ก็เลยได้ทั้งหกสามทั้งศูนย์เจ็ดเลย
ใช่
อืมครับครับผมศูนย์เจ็ดนี่รู้สึกว่าจะให้ไว้แต่ต่องวดใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืมมีลูกศิษย์ลูกหาเขาถูกกันบ้างไหมครับอาจารย์
ถ้าก็ถูกกันหลายคนอยู่นะ
โอ
ถูกหลาย้คนอยู่ลูกศิษย์บ้านที่ไปทำพิธีให้ที่ขอนแก่นเขาก็ถูก
ครับ
อืมแต่เขาถูกแค่สองตัว
ค่ะ
โอ้มาถึงทำพิธีโค้งสุดท้ายใช่ไหมอาจารย์ที่ว่าไปทำพิธีโค้งสุดท้ายนะ
น่าจะ เอ่อก่อนโค้งสุดท้ายหลายวันอยู่นะ
อืม
ประมาณสักเราเราไปทำวันที่เท่าไหร่นะแม่ วันที่สิบหรือวันที่เท่าไหร่นี่แหละ
เขาได้ตัวศูนย์เจ็ดนี่บอกอาจารย์
ก็ได้ตัวสามศูนย์เจ็ด
สามศูนย์เจ็ด
อืม
อืมก็ได้ตัดศูนย์เจ็ดเมื่อไหร่อาจารย์
อืม
ตัดสามศูนย์เจ็ดนี่สามศูนย์
อืม
สามศูนย์เจ็ดไอ้สามศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ห้าเนี่ยเจ็ดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าเนี่ย
อืม ครับ ครับผมคราวนี้ไปที่ศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าแปลกเนาะอาจารย์ไปทำพิธี
อืม
2 ที่ ก็ได้แต่ 307 ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ?
สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์หนึ่งนะ ทีนี้พอไปทำที่ขอนแก่นก็สามศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์หนึ่ง
ครับ
สามศูนย์หนึ่งอีกส่วนในเจ็ดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าเป็นเลขกล้วย
ค่ะ
โอ
เลขที่มันขึ้นในก้ล้วย
อืม
ครับผมอ้าวเผื่อ
นะ
FC ท่านไหนอยากจะมีโชค แบบอาจารย์น้อยแบบลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เนาะเผื่อให้อาจารย์ไปทำพิธีให้ก็จะมีดวงด้วย อาจารย์เอาเบอร์โทรให้ดูหน่อยอาจารย์ยกยกให้ดูหน่อยเออ
อืม
นี่นะครับเผื่ออยากติดต่อให้อาจารย์ทำบายศรีให้ ไปทำพิธีให้เนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
โอเคครับเขาถูกเยอะไหมล่ะอาจารย์ FC ขอนแก่นที่อาจารย์ไปทำพิธีให้
อืม เออ นั่นสิ เมื่อวานก็ลืมถามว่าเขาถูกกี่บาท
ไม่ได้ถาม
แต่เขาน่าจะถูกเยอะอยู่แหละ เพราะเห็นน้ำเสียงเขาดีอกดีใจน่าจะถูกหลายบาทอยู่
โอ้ครับผม
อาจารย์ก็ลืมถามว่าเขาถูกกี่บาท พอดี แม่แกไปเก็บนางนวลมาแกอยากเก็บเหมือนเขาเห็นเขาเก็บได้เยอะแกก็อยากเก็บกับเขาก็เลยนั่งช่วยแกเด็ด ดอกนางนวลอยู่เด็ดไปเด็ดมาเด็ดไปเด็ดมา โทรมาก็เลย มือหนึ่งก็เด็ดนางนวลไปด้วยกับคุยโทรศัพท์กับเขาด้วยก็เลย ลืมถามว่าเขาได้ตัวละเท่าไหร่ รู้แต่ว่าเขาถูก
อืมครับผม
แล้วก็ มันก็ตามมาฝั่งโขงอีกเนาะ
ครับ
37 นะคะ
ออกสามเจ็ดอีก
วันวันแรกที่ไปทำพิธีสวดถอนจอมปลวกให้เขา ตกเย็นมามันก็ออก ข้ามโขง
ครับ
ไปเป็นศูนย์สามเจ็ดทีพอวันนั้นวัน วันพุธเนาะ
ครับ
พอมาวันศุกร์ต่อท้ายกันมาวันศุกร์นั่นก็ออกศูนย์สามแล้วก็เว้นหายไปเลย แล้วเว้นหายไปเลย แล้วก็ คิดว่าใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่นะว่า มันจะมารัฐบาลไทยไหม ทีนี้พอดีขอนแก่นเข้าไปทำพิธีให้ พอไปทำพิธีให้ก็ได้ตัวเดิมมาสามศูนย์เจ็ดอีกกับสามศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์หนึ่งอยู่ ก็คือเจ็ดนั่นแหละ แต่ว่าอาจารย์ไม่มั่นใจว่าหัว หัวเลขเจ็ดนี่มันเป็นเจ็ดก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับ
อาจารย์เลยเอาไว้สองทาง
ก็เลยมาออกรัฐบาลไทยศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดอีก
ตกค่ำมาออกสามเจ็ดอีก
อีก โอ้ย
โอ้โห
อืมตัว 307 นี่เนาะค่ะอาจารย์
ออกแล้วออกอีกเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วไอ้ไอ้ตัวอื่นไปออกอย่างอื่นนะไอ้อย่างเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เขาไปออกอะไรฉลากออมสินมั้งแล้วก็อะไรอีกไปออกฉลากธกสฉลากออมสิน ฉลากธกสแล้วก็อะไรอีกนะสามอย่าง
ครับ
กับรัฐบาลไทยอีกเป็นสี่อย่าง
อืม ออกแล้วออกอีกเนาะอาจารย์เนาะ
ออกแล้วออกอีก
ครับเลขตัวเดียวเพราะว่าอาจารย์นี่ทำพิธีสองที่ได้เลขตัวเดียวสามศูนย์เจ็ดสองที่เลย
ใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าออกแล้วออกอีก
ออกแล้วออกอีก
อืม ครับครับผมก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ถูกสำหรับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ที่ถูก
อืม
คนที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวงวดนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่
งวดนี้ก็ถูกอีกเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวงวดนี้ถูกอีก เดี๋ยวอาจารย์หาให้อีก
มันหลายงวดแล้วเดอาจารย์ถูกมากี่งวดแล้วไม่ทันได้นับเนาะอาจารย์เนาะกี่งวดแล้วอาจารย์ได้นับไหม
เออ โอ้ มันหลายงวดแล้วนับหลงละ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่ากี่งวดแล้วมัน มันถูกมาเรื่อยๆนะ
งวดก่อนก็ถูกสองเก้าใช่ไหมอาจารย์
ใช่ สองเก้าสองหก
อืม ครับ
สองหกกับหัวสองเก้า
ครับ
งวดนี้มีแผนจะไปทำพิธีที่ไหนอีกไหมคะอาจารย์
ยัง งวดนี้ยังวันนี้ยังเงียบอยู่
ครับ ครับครับผมมีเกินเกินให้ FC สักตัวไหมอาจารย์ มีเลขฝันมีอะไรไหมหลังเลขออก
เกริ่นเกริ่นเหรอ รู้สึกว่าจะฝันอยู่นะเมื่อคืนเนี่ยแป๊บหนึ่ง ขอไล่เรียงความฝันก่อน เออเหมือนจะฝันว่าไปเก็บเห็ด
ค่ะ
ฝันว่าไปเก็บเห็ดบนเขา บอก เอ้ยหน้าแล้งทำไมเห็ดขึ้นไวจัง ว่าไปเก็บเห็ดนะอ่าพอขึ้นไปเนี่ย ป่าเห็ดพอขึ้นไปมันเป็นป่า ป่าไผ่ป่าไผ่ป่าเพกสลับกันนั่นแหละ ก็เก็บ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 ไป เก็บอยู่ดีๆ ไปทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งของภูเขา ไปก็เป็นวัด เป็นวัดอยู่อยู่ตีนเขาอยู่ฝั่งหนึ่งหลวงพ่อบอกว่าอู้โยม มาแค่เก็บเห็ดใช่ไหมครับ ผมมาแต่เก็บเห็ด แล้วมาจากทางไหนผมมานู้จากนู้นเอ้าทำไมข้ามฟากมาตั้งเขาสิบกว่าลูกเลยนะนี่เห็นป่ะ
โอ้ครับผม
อยู่คนละอำเภอเลยนะนี่
ครับ
โอ้แล้วไม่หิวข้าวไหมโอ้หิวข้าวมา หาทางเดินมาเรื่อยๆผมว่าจะกลับไปกินข้าวที่รถ พอดีหาทางกลับไม่เจอกันเลยเดินมานี่โอ้โยมมามากินข้าวก่อน เดี๋ยวนอนอยู่นี่คืนหนึ่งไปถึงนู่นค่ำพอดีเนาะเดี๋ยวนอนที่วัดคืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจารย์อ่าหลวงพ่อให้รถชาวบ้านเขาไปส่ง พอกินข้าวเสร็จ ผ่านไปว่าตื่นเช้านี่ หลวงพ่อว่าโยม ถ้าโยมจะไปเก็บเห็ดนะโยมไม่ต้องเอาไหนไกลดอกนี่ บริเวณวัดอาตมานี่จะเอาขนาดไหน เยอะแยะ ไปส่องดูก็เห็นเห็ดตามโคนไม้ตามพุ่มไม้เนี่ยไม่แต่เห็ดบอกโอ้หลวงพ่อเห็ดเยอะขนาดนี้ไม่มีใครมาเก็บนี่เขาก็มาเก็บเรื่อยนั่นแหละ แต่ว่า อยู่นี่เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเยอะ คนเขาไม่ค่อยกล้าละละลาบละล้วงดอกถ้าหลวงพ่อไม่อนุญาตเขาก็ไม่ค่อยมีใครกล้ามาเก็บดอกอะไรอย่างนี้
ครับ
เลยแกก็ให้คนมาส่งขึ้นมอขึ้นรถมอไซค์จอดไว้อีกฝั่งเขา เกี่ยวกับรถมอไซค์อีกแหละ
อ้าว
จะมามอไซค์อีกมั้ง
อ๋อ
แต่เก็บเห็ดนี่
จะมามอไซค์ ตัวไหนล่ะอาจารย์ อาจารย์คิดว่าเป็นตัวไหนครับอาจารย์ที่ฝัน
มอไซ ค์ทะเบียนรถ มอไซค์อาจารย์นี่มันสองกพหกสามศูนย์เจ็ด
6307 ออกไปแล้วทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่
คิดว่าออกอีกไหมอาจารย์งวดนี้
น่าจะมีสิทธิ์
ตัวไหนอาจารย์ อาจารย์ลองตัดให้สักสามตัวได้ไหม ตัดให้ FC สักตัวหนึ่งอาจารย์
630 ใช่บ่
แล้วแต่ F
หกศูนย์เจ็ดไหมหกศูนย์เจ็ดออกแล้วเนาะหรือจะเป็น
เจ็ดศูนย์หก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามก็สวยนะครับ FC เนาะ
อืม ยังไงคู่หน้า
ศูนย์หก
630 อย่างงี้เนาะค่ะ
เออ ตามทะเบียนรถนะครับ ศูนย์หกสามเนาะอาจารย์เนาะ
ศูนย์หกสามกับศูนย์หกสามกับ กับหกศูนย์เจ็ดเออ
ศูนย์หกสามกับหกศูนย์เจ็ด
นั่นแหละ ตัวกันไว้
หรือว่า 067 อย่างงี้บ่ค่ะ
หรือ FC คนไหนตีความฝันต่างออกไปก็แล้วแต่ดวงเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่ค่อยถนัดตีเลขจากความฝันเท่าไหร่ ถ้าใครตีได้ก็ ได้ตัวไหนก็ทักมาบอกหน่อย
ครับ ครับผม ที่
หรือว่ามันเป็นตัวเดิมก็จะเป็น 706 อย่างงี้แทนก็ได้เนาะค่ะอาจารย์
เออ น่าจะได้
07 มันก็ออกไปแล้วเนาะ
ครับ ที่ที่รู้ๆนี่ก็คือ ออกไปแล้วทั้งบนทั้งล่างทั้ง 07 ทั้ง 63 เลยตัวทะเบียนรถอาจารย์นี่เนาะ
อ่า ไปเก็บ ไปเก็บเห็ดเดินเดินทะลุไปอีกฝั่งเขาเนี่ย หรือ หรือตัวหน้ากับตัวหลังมันจะทะลุไปหากันนี่
โอ้
สามเป็นสามสามเจ็ดไหม
ครับผม
เออ ไม่แน่นะ ลงท้ายตัวท้ายกับตัวนี่ เพราะว่าเดินเก็บเห็ดจากอีกฝั่งหนึ่งทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง
เป็น 67 ก็ได้นะอาจารย์ ตัวแรกเป็นตัว 6 ตัวหลังเป็นตัว 7 เป็น 67 ไงครับ
อ่าหก
607 อย่างนี้นะ7667 อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
อืมน่าจะได้อยู่นะ
เออ ตัวออกได้หมดเลยนะทะเบียนรถใช่ไหมอาจารย์
เจ็ด ใช่
เอาไปพิจารณากันดูเนาะ FC
แต่ถ้าแต่ถ้าตีความฝัน อันนี้เก็บเห็ด
เก็บก็เก้าเห็ดก็ห้าอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ก็ว่าน่าจะพอมีส่วนนะ
ครับ เอางี้ดีกว่าให้ FC ไปพิจารณากันเอง
อ่า
แล้วเรามารอสะดุดเลขขันน้ำมนต์อาจารย์ดีกว่า
โอเค
เผื่ออาจารย์ได้ไปทำน้ำมนต์อยู่ไหนเนาะ
ก็ FC คนไหนมีธุระอยากจะให้อาจารย์ทำพิธีอะไรก็ติดต่อได้เนาะ
ครับผม
เผื่อจะได้ทำน้ำมนต์ได้โชคได้ลาภเผื่อแผ่กัน
ค่ะ
ครับผม ก็เป็นการเสริมดวงไว้ด้วยเนาะอาจารย์เนาะเสริมดวงสะเดาะเคราะห์นะครับ
อืม
แล้ว
ผม
แล้วอา
แต่ว่าเลขน้ำมนต์เลขน้ำมนต์ถ้าไปทำพิธีน่ะ เลขน้ำมนต์ค่อนข้างจะแม่น แต่ว่าบางครั้งมันก็ชัด บางครั้งก็ไม่ค่อยชัด อาจจะบางครั้งก็ตีได้เลขหางเดียวบางทีก็อาจจะตีได้เลขสองสามหางมาแล้วแต่ขันน้ำมนต์ว่าจะชัดไม่ชัดเนาะ
ครับ
อ่า
เวลาอาจารย์ไปทำเจ้าภาพเขาถูกทุกรอบไหมล่ะอาจารย์
ส่วนมากก็ถูกนะ
อืมครับ
ยกเว้นแต่ว่าบางคน อ่า ยกเว้นแต่ว่าบางครั้งมันไม่ได้ออกรัฐบาลไทยมันไปออกฝั่งโขงอย่างเนี้ยข้ามโขงหรือไปออก
อืมครับ
เวียดนามอย่างเนี้ย
ครับผม
แต่ว่าเจ้าภาพเขาไม่ซื้อ
ใช้ไม่เป็น
เขาซื้อแต่รัฐบาลไทยอย่างเดียวเขาซื้อไม่เป็น
ซื้อไม่เป็นอืม ครับผม
อันนั้นก็ก็มีอย่างอาจารย์ไปสุรินทร์รอบก่อนนู้นจำได้ไหม
ครับ
ที่ที่ได้มาแล้วมันออกฝั่งโขงสองวันสามเอสองงวดสามงวดซ้อน
ครับ
เจ้าภาพไม่ถูกสักบาท
อ้อครับผม
เพราะว่าเขาเล่นฝั่งโขงไม่เป็น
ครับผม
เขาเล่นเป็นแต่รัฐบาลไทยอย่างเดียว
ค่ะ แล้วทะ
อืม
ทะเบียนรถอาจารย์เอา เอาเป็นตัวไหนคะ คร่าว ๆ ที่อาจารย์ว่ามันน่ามา
เออสามหกศูนย์
360
ก็หกศูนย์เจ็ดไหม
แล้วก็รอเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะ
แล้วก็ตัดหัวทะลุหางก็ได้เอาสามเจ็ดสักตัว เพราะว่ามันทะลุฝั่งเขาเนาะ
ครับ
ไม่แน่นะ
เลขเขามันจะเป็นเก้าไหมน่ะ
ครับ ครับผม เนาะ เดี๋ยวลองมาสรุปกันอีกที เดี๋ยวตีไปหลายตัวแล้วมันจะเต็มหน้ากระดาษเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ
ที่เหลือก็แล้วแต่ FC อ่า ตีเอา
แต่ว่าทะเบียนเต็มๆมันคือ 6307ที่ออกไปแล้วทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์เนาะ
หกสามศูนย์เจ็ด ใช่
อืมนะครับ
ทุกคนรอดูเลขขันน้ำมนต์ประกอบกันนะคะ
โอเคนะครับ ไป งั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์น้อยความฝันฝันเห็นทะเบียนรถเนาะก็เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวรอเลขขันน้ำมนต์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ